ฝากกดไลค์ กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งให้กับช่องมิชา สีดา ชาแนลนำแน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พบกันในช่องมิชา สีดา ชาแนลมาละจ้า เป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆ สไตล์มิชา สีดาเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มิชา สีดาพาพี่พาน้องมาเที่ยวจ้ะ เป็นวันหยุดของเฮาเนาะจ้ะเนาะ Wo sind wir, Schatzi?
Wir sind heute in Nideggen.
Nideggen.
Das ist in der Nordeifel, ungefähr 80 Kilometer von Mönchengladbach.
Ja, Burg, oder?
Ja, hier ist eine Burg, eine alte, alte Hochburg auf einem Berg gelegen.
Ja เป็นปราสาทเนาะจ้ะเนาะ เป็นปราสาทที่สวยงามและก็น่าสนใจและก็เก่าแก่อีกแห่งหนึ่งเลยจ้ะ Nochmal bitte Name.
Burg Nideggen.
Nideggen จ้ะ
Richtig.
Ja ไปเลยจ้า ไปชมคลิปกันเลยเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก่อนสิไปชมคลิปของเฮากะโปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮาสองคน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาจ้า ไปจ้า ไปชมคลิปกันเลยจ้า ตอนนี้เนาะจ้ะเนาะ ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็อยู่ที่ซุ้มประตูทางเข้าจ้า ที่สิไป Nideggen เนาะจ้ะเนาะ เพื่อสิเข้าไปในโตปราสาทเนาะจ้ะเนาะ ซึ่งซุ้มประตูสิมีอยู่ทั้งหมดสี่ซุ้มเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าพ่อใหญ่มิชาบอกว่าเหลือแค่สองซุ้มประตูจ้ะ ที่ได้รับการซ่อมแซมและยังสวยงามอยู่จ้า สำหรับเมือง Nideggen เนาะจ้ะเนาะ เป็นเมืองน้อยๆ จ้า บ่แม่นเป็นเมืองใหญ่จ้า สิมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 10,000 คนจ้า แล้วก็มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 304 เมตรเนาะจ้ะเนาะ ตรงที่ยายศรียืนอยู่นี่เนาะจ้ะ ก็สิเป็นประมาณลักษณะว่าเป็นเนินแม่จ้ะ แล้วก็สิสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อสิเดินขึ้นไปถึงปราสาทเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ตรงบริเวณลานนั่นนะจ้ะ ก็สิมีพวกเป็นร้านค้า ร้านอาหาร หรือว่าโรงแรมต่างๆ จ้า และตรงข้างหน้าที่เห็นอยู่ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็คือเป็นโบสถ์จ้า เป็นโบสถ์เก่าแก่ของเมืองคือกันจ้า ที่สวยงามเนาะจ้ะเนาะ ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ได้เข้าไปจุดเทียนแล้วก็ไหว้ขอพรเนาะจ้ะเนาะ ในโบสถ์แห่งนี้ แต่ว่าสิมืดแน่เนาะ จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ายายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็อยากให้พี่ให้น้องได้เห็นบรรยากาศความสวยงามของโบสถ์แห่งนี้จ้า ตอนนี้ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ได้ผ่านประตูเข้ามาภายในโตปราสาท Nideggen แล้วเนาะจ้ะเนาะ ฝั่งทางด้านซ้ายมือของยายสีดาเนาะจ้ะเนาะ สิเป็นที่พักของคนที่พักอยู่ในปราสาทจ้ะ คือคนสมัยก่อนเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าก็เปรียบเทียบประมาณว่าเป็นนักรบเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิพักอยู่หม่องนี้เพื่อสิได้ดูแลคนที่มาเข้าออกภายในตัวปราสาท หรือว่าดูแลความปลอดภัยในปราสาทนั่นเองจ้า แต่ว่าตอนนี้เนาะจ้ะเนาะ เป็นลักษณะคล้ายๆว่าออฟฟิศหรือบริษัทจ้า เพื่อช่วยเหลือหรืออำนวยความสะดวกให้สำหรับคนที่ชื่นชอบในการเดินป่าหรือว่าปีนเขานั่นเองจ้า ปราสาทแห่งนี้เนาะจ้ะเนาะ ป๊าด เบิ่งดูจ้ะ มีความสวยงามแล้วก็กว้างใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวจ้า แล้วก็ปราสาทแห่งนี้ตั้งอยู่เทิงภูเขาเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีอายุเก่าแก่มากถึง 843 ปีโดยประมาณจ้า สมัยก่อนเนาะจ้ะเนาะ ปกครองโดยกราฟฟอนยูลิกจ้า ปราสาทแห่งนี้ตั้งอยู่เทิงภูเขา แล้วก็มีความสูงจากน้ำทะเลถึง 330 เมตรเลยทีเดียวจ้า สำหรับปราสาทแห่งนี้จ้า แต่ว่าตอนนี้เนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ได้เฮ็ดเป็นร้านอาหารจ้า เพื่อที่สิให้คนที่มารับชมบรรยากาศปราสาทสมัยเก่าก่อนได้ แล้วก็ได้มารับประทานอาหารได้ที่แห่งนี้พร้อมจ้า หรือผู้ใดต้องการมีงานสังสรรค์ บ่ว่าสิเป็นงานแต่งงาน งานวันเกิด หรืองานอิหยังต่างๆ ก็มาสามารถจัดได้ แล้วก็จองได้ที่ตรงนี้จ้า แต่ตอนนี้เนาะจ้ะเนาะ เป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยจ้ะ ร้านอาหารปิดก็เนื่องมาจากโควิดนั่นแหละจ้า ร้านอาหารก็เลยต้องปิดเนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยจ้ะ พ่อใหญ่มิชากับยายสีดาก็บ่สามารถเข้าไปถ่ายรูปบรรยากาศด้านในได้จ้า อร่อยไหม
โอ้ย โอ้ย แซ่บหลาย แซ่บหลายมากๆ เลย
กะจั่งที่ยายสีดาเคยได้บอกไปเนาะจ้ะเนาะ ร้านอาหารปิดเนาะจ้ะช่วงนี้ ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ได้ห่อขนมจ้ะ ห่อขนมปังมาจากบ้านเนาะจ้ะเนาะ เพื่อเป็นการกินฮองท้องจ้า แล้วก็สิได้ย่างชมบรรยากาศ ชมปราสาทได้ต่อไปจ้า กองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้ลงมาข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า สิสังเกตเนาะจ้ะเนาะว่าถนนเส้นนี้สิมีร้านค้ามากมายเลยจ้า บ่ว่าสิเป็นร้านอาหาร ร้านขายเครื่องดื่ม ร้านขายเครื่องประดับ ร้านขายเสื้อผ้าหน้าแพรต่างๆ เนาะจ้ะเนาะ หรือว่าโรงแรมก็อยู่บริเวณตรงนี้เช่นเดียวกันจ้า ตอนนี้ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็กำลังย่างกลับไปที่รถจ้า เฮาสองคนกำลังสิกลับแล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก่อนสิกลับ ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็สิพาพี่พาน้องไปชมบ้านเรือนของเพิ่นจ้า ว่าสิสวยงามปานใดเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าสิเป็นลักษณะใดที่ถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้า แต่ยายสีว่าบ้านเรือนเขาเจ้างามงามจ้า จ้า สำหรับวิดีโอนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าเนาะ ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมวิดีโอของเฮาจ้า ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้พบพ้อกันวิดีโอหน้า วิดีโอนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าเนาะ สบายดีสู่ผู้สู่คนจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Bye bye.
Bye bye. Tschüss.
Tschüss.
<laughs>